โมเวยโดนตาโมโมรับเครื่องกริยาบูเจียแดลกนเจ้าปลอกใส่โมปีดีปีชงายโมรีบเครื่องสังเวยบูเจียบรรพบุรุษเฮยเมียนจัดมือบนอุตึกดังคุณตาคุณยาย โอ้ยดวงวิญญาณตายายโดนตาบานรับบุญกุศลแด่โกนเจ้าบ้านอุทิศโอ้ย ហើយបានរាប់វើយកបានតាយាយបានទៅភពភូមិសន្តានជាល្អ មកអើយដូនតា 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 ประเพณีแซนโดนตาบูชาบรรพบุรุษ เป็นที่สุดของความกตัญญู รู้สำนึกในบุญคุณอันยิ่งใหญ่ เราชนรุ่นหลังทั้งหลายควรพึงตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญ แสนโดนตา เรารวมญาติสร้างบุญกุศล นำความรักสามัคคีสร้างสุขสมานฉันท์ โปรดช่วยกันอนุรักษ์สืบสาน ให้ประเพณีแสนโดนตาเรานั้น ได้คงอยู่ สืบต่อ ไป
ครับเข้ามาครับกระชับเข้ามาครับกระชับเข้ามา อ่าน้องน้องจะมาทางนี้เข้ามาอยู่ตรงกลาง
แซนโดนตานะคะ เอฟ ซี แซนโดนตานะคะภาษาเขมรนะคะ
โอเคครับ ของกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
แซนโดนตา
โก้ครับหนึ่งสองสาม
ข้างในก็ เล่นแสงสีเสียงนะคะ ข้างในก็คนละแบบอีกนะคะ ตำนาน สืบสาน สีขอรภูมิปราสาทสีขอรภูมิ
และการแสดงตรงหน้าลานวัฒนธรรมเราได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะเรียนเชิญท่านผู้เกียรติทุกท่านนะคะได้เข้าสู่องค์ปราสาทเพื่อได้ชมการแสดงที่สมบูรณ์แบบของเราในคืนนี้นะคะเป็นการแสดงชุดใหญ่จากวิทยาลัยการอาชีพของศรีขอรภูมิเรานะคะเรียนเชิญด้านในกันเลยนะคะ
เข้าไปข้างใน ต่อไปก็เข้าไปข้างในนะคะสีแสง ลงไลฟ์ก่อนถึงจะเข้าข้างใน กลับเร็วจังอ่ะ ค่ะเข้าไปดูเลยค่ะ
พาพานาไปประกวดเมื่อวาน มันมีแค่ห้าคน
สักพักยายก็ให้มันครบนาทียายจะลงไลฟ์เข้าไปข้างในนะคะ เอฟ ซี นะคะ
เขาก็โทรมา
ตอนนี้มันยังไม่ครบนาทีนะคะ
แต่งห้านาที
นี่ข้างในสี
เอกนเจ้าเตียงลาย เตรียมเครื่องเส้นไหว้บูชา เครื่องอาหารรูปสาสิบสบายกูสาตือออกครุสับเครื่องละอ่อน เอ เงียนเตียงเนเจกันสอง ជ្រក់ត្រីមុនពីផ្លែឈើ ធូបទៀនត្រួយផ្កាទាំងសមាដូនតាល្អល្អ អេបាយទឹកបរបរ រៀបតកូលជាមុន ស្លាបអែមក្រក្រិន ត្រៀមខ្លួនអើយគុណដូនតា។